ไม่ล้างมือ
เจเอ็มล้างไงเมื่อกี้เจเอ็มจับแผ่นเนี้ย เอาขันน้ำวางบนถังสิลูก
เอากา
นาฬิกาคุณครูเก็บไว้ให้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอานะ
มาส่ง
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเจเอ็มถามคุณครูนะคุณครูคะนาฬิกาเจเอ็มอยู่ไหนคะนะ เข้าใจไหมคะ
โอ้ยน้อยจังอะ น้อยจัง
โอเคอ่ะพอความขันเลยค่ะไปเดี๋ยวขึ้น
โอ้ ยอยากล้าง
ล้างไปแล้วว่ะลูก
อยากล้างมั่ง
สองมือค่ะ
ของพวนพวนนะ
ฮะ
ของพวนพวนนะ
ของเพื่อนก็มีเหมือนกันเนาะ
เนี่ย พวนปวดแรงเลย
เพื่อนหมดแรง
ปวดแรง
อ๋อเปิดแรง อ๋อยังสะอาดยังคะ โอเค
สัตว์
โอ้ย โอ้ย โอเคอ่ะคว่ำขันเลยค่ะ ปาเปิดพัดลม
สองเหรอ
เบอร์3ค่ะ
สาม
เอาดีๆค่ะเอามือเอานิ้วกด1นิ้วเบอร์3ลูกนั้นเบอร์1เบอร์3เบอร์อันบนสุดนั่นแหละค่ะ นั่นแหละมาขึ้นแค่เนี่ยเอาไปขึ้นบันไดนะก่อน
อุ้ยหอย
อ๋อไม่เป็นไรปล่อยมันลูก น่ะขึ้นไป
ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว
หอยนะ อ่ะขึ้นไปค่ะ
ตายไปแล้ว
ขึ้นไปข้างบนก่อนสิอ่ะขึ้นเลย โอเคถอดรองเท้า
เนี่ย
ค่ะ แล้วก็จับยังไงอย่าให้มือเปื้อน โอเคอย่างนั้นแหละลูกถูกต้องค่ะ
เข้าไป
ไหน
เข้าไป
หันมาทางนี้สิหันมาทางนี้แล้วจับไงนี่จับนี่ นี่ อ่ะแม่ถอดให้ โอ้ยซิว
เอ็มไม่จาม
ยังกินข้าวไหมคะ โอเคข้าวเนาะ